ตอนที่ สอง ปลูกถ่ายความทรงจำอัจฉริยะ ฉบับพี่ช้าง เอาละครับทุกคนมาเริ่มขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุด นั่นคือการสร้าง classes หรือกลุ่มข้อมูลกันครับ ให้เรานึกถึงกล่องเก็บข้อมูลที่เราจะเอาไว้แยกประเภทรูปภาพให้ระบบดูนั่นเอง กลุ่มแรกที่เราสร้างจะให้ เอ ไอ ของเราจำนั่นก็คือ ช้าง สาเหตุที่ดิจิมาเป็นบทเรียนแรก ก็เพราะว่าช้างมีรายละเอียดและเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมาก ซึ่งลักษณะเด่นของช้างจะทำให้สมองกลของเราเรียนรู้ได้ไว แต่ก่อนจะเริ่มลงมือ ดิจิอยากให้ทุกคนเห็นภาพรวมกันก่อนครับว่า การสร้างความฉลาดให้ เอ ไอ มี สี่ ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง. ตั้งชื่อกลุ่ม คือการกำหนดว่าเราจะสอนให้ เอ ไอ รู้จักอะไร สอง. ป้อนข้อมูล คือการอัปโหลดรูปภาพตัวอย่างเข้าไปในระบบ สาม. ฝึกสอน คือการสั่งให้ระบบเริ่มประมวลผลและจดจำ สี่. ดูผลลัพธ์ คือการทดสอบดูว่าสมองกลของเราทายถูกไหม ภารกิจสำคัญของเราในวันนี้ คือการทำให้ระบบ เอ ไอ ของเรากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่แยกแยะหน้าตาของช้างได้อย่างแม่นยำ เริ่มต้นจากให้ทุกคนเข้าไปที่หน้าเว็บ แล้วกดปุ่ม เริ่มต้นใช้งานได้เลย จากนั้นระบบจะพาเรามาที่หน้าโปรเจกต์ใหม่ ให้คลิกเลือกไปที่โปรเจกต์รูปภาพ เมื่อกดเข้ามาแล้วจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมา ให้ทุกคนเลือกไปที่โมเดลรูปภาพมาตรฐานนะ ซึ่งตัวนี้เหมาะที่สุดสำหรับการเริ่มต้นสร้างสมองกลตัวแรกของพวกเราครับ ทีนี้เราก็จะเข้ามาสู่หน้าโต๊ะทำงานหลักแล้ว ให้ทุกคนมองไปที่แถบคลาสหนึ่งแล้วกดที่ไอคอนรูปดินสอ เพื่อเปลี่ยนชื่อให้เป็นคำว่าช้างตามเป้าหมายของเราได้เลย จากนั้นให้ทุกคนกดที่ปุ่มอัปโหลดในกล่องที่เราเพิ่งเปลี่ยนชื่อไป แล้วเลือกรูปภาพช้างทั้ง สาม ภาพที่เราเตรียมไว้แล้วใส่ลงไปในระบบได้เลย จากนั้นไปที่แถบตรงกลางที่เขียนว่าฝึกโมเดล ให้กดปุ่มนั้นได้เลย เมื่อกดแล้วระบบจะเริ่มวิเคราะห์รูปภาพช้างทั้ง สาม ภาพอย่างละเอียด เพื่อหาจุดเด่นและลักษณะเฉพาะตัวของช้างครับ ตอนนี้เราได้สร้างสมองกลตัวแรกที่รู้จักช้างสำเร็จแล้ว แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะ ตอนหน้าดิจิจะพาไปลุยโปรเจกต์ทำนายภาพสัตว์ เพื่อมาดูกันว่าสมองกลของเราถ่ายภาพสัตว์ได้ถูกต้องกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเจอกันในตอนถัดไปนะครับ